วิธีสังเกตผู้ชายที่แกล้งรัก ข้อหนึ่งนะคะ เขาชอบโยนความผิดให้คุณเวลาที่ทะเลาะกัน เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณกับแฟนคุณเนี่ยทะเลาะกัน คุณไม่ได้ผิดเลย แต่เขาเนี่ยโยนความผิดนั้นเนี่ยมาให้คุณเสมอนะคะ คนแบบนี้หมายความว่าเขาไม่ให้เกียรติคุณ แล้วก็ไม่รักคุณด้วย ทั้งๆที่คุณเนี่ยไม่ได้ทำผิดอะไรเลย แต่เขาเนี่ยดันโยนความผิดให้คุณ และ บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ถูกเสมอ คนแบบนี้เป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากๆเลยนะคะ เขา ไม่ได้รักคุณจริงๆ เขาแกล้งรักคุณเพียงเพราะว่าผลประโยชน์อะไรบางอย่างเท่านั้นเอง เพราะผู้ชายที่เขารักคุณจริงๆนะคะ เวลาที่เขาเนี่ยทำผิด เขาจะยอมรับผิดแบบแมนๆเลยนะคะ ว่าเอ้ย ฉันทำผิดไปแล้วนะ ฉันขอโทษนะ ต่อไปฉันจะไม่ทำผิดแล้วอะไรแบบนี้นะคะ นี่คือผู้ชายที่รักคุณจริงๆ ให้สาวๆเนี่ยสังเกตนะคะ อย่าไปยอมรับหรือว่าอย่าไป ทำตัวเองให้เป็นคนที่แบบว่าไร้คุณค่าอยู่กับคนที่เขาเนี่ยไม่เห็นคุณค่าคุณทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิดแบบนี้ไม่แฟร์นะคะ ข้อ2 เขาไม่ขอโทษ เขาไม่ง้อ เวลาที่คุณเนี่ยโกรธหรือว่าเสียใจ เวลาที่เขาเนี่ยทำให้คุณโกรธนะคะ เขาจะเฉยชา เขาจะไม่ขอโทษ เขาจะไม่ง้อถึงแม้ว่าคุณจะร้องไห้เสียใจเท่าไหร่ก็ตามนะคะ ไม่มีคำแบบว่าหวานๆหรือว่าขอโทษจากเขาเลย ผู้ชายแบบนี้แกล้งรักคุณแน่นอนนะคะ เขาเนี่ยเห็นคุณเป็นของที่ต่ำต้อยด้อยค่า เพราะผู้ชายที่เขารักคุณจริงๆนะคะ เวลาที่คุณร้องไห้เสียใจ เขาจะเข้ามาปลอบโยนมากอดว่าเอ้ยอย่าร้องไห้นะ ฉันขอโทษนะ ต่อไปเนี่ยฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ฉันรู้ว่าเธอเนี่ยไม่ชอบให้ฉันทำสิ่งนี้ ฉันจะไม่ทำอีกแล้วนะคะ เขาจะเข้ามาปลอบโยน แต่ถ้าผู้ชายที่แกล้งรักนะคะ คุณจะร้องไห้เสียใจเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ไม่ง้อไม่แคร์คุณนะคะ เดินจากคุณไปหนำซ้ำไปสังสรรค์กับเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะ ผู้ชายแบบนี้ไม่ดีมากๆเลยค่ะ ข้อ3 เวลาที่มีปัญหาเขาจะปล่อยให้คุณสู้เพียงลำพัง ผู้ชายที่แกล้งรักคุณนะคะ สังเกตง่ายมากๆเลย เวลาที่คุณเนี่ยมีปัญหาเนี่ยแบบเขาเนี่ยจะไม่มาเข้ามาใกล้เลยนะคะ เขาจะหายเงียบไปเลยปล่อยให้คุณเนี่ยสู้ปัญหานั้นเพียงลำพัง ปล่อยให้คุณเนี่ยแก้ปัญหานั้นเพียงลำพัง เมื่อคุณแก้ปัญหาผ่านพ้นไปได้แล้วนะคะ เขาค่อยกลับมาโทรมาติดต่อมาหาคุณหรือว่ามาหาคุณ ผู้ชายแบบนี้แกล้งรักนะคะ เพราะผู้ชายที่เขารักคุณจริงๆ เวลาที่คุณมีปัญหา เขาจะไม่จากไปไหนเลย เขาจะคอยปลอบใจคุณ คอยช่วยเหลือคุณ แก้ไขปัญหานั้นเนี่ยให้ผ่านพ้นไปด้วยดี เขาจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะคะ คนแบบนี้รักจริงๆ แต่คนที่แกล้งรักเนี่ยปัญหาของคุณไม่ใช่ปัญหาของเขา เขาไม่สนใจไม่ใยดีต่อไปค่ะ ข้อ4 คุณคาดหวังอะไรจากเขาไม่ได้เลยนะคะ ผู้ชายที่แกล้งรักเนี่ยเขาจะไม่พูดถึงอนาคตกับคุณ เขาจะไม่แพลนอนาคตกับคุณ คุณคาดหวังอะไรจากเขาไม่ได้เลยนะคะ ว่าเอ้ยผู้ชายคนนี้เนี่ยคบกันไปแล้วอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไง คบไปแล้วจะแต่งงานหรือเปล่า คบไปแล้วจะมั่นหรือเปล่า คบไปแล้วจะทำอะไรเพื่อ อนาคตของคุณสองคนหรือเปล่า คาดหวังอะไรกับเขาไม่ได้เลยนะคะ อย่างเช่นคุณอยากที่จะแบบ พูดถึงเรื่องอนาคตว่าเอ้ยฉันอยากไปเจอพ่อแม่เธอนะฉันอยากรู้จักพ่อแม่เธอเขาก็ปัดออกไปนะคะไม่พาคุณไปหรือว่าอ้างนู่นอ้างนี่ว่าไม่ว่างนะคะผู้ชายแบบนี้คุณไม่สามารถคาดหวังอะไรจากเขาได้เลยนะคะแต่ถ้าผู้ชายที่เขารักคุณจริงๆเนี่ยเขาจะ plan เลยนะคะว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันพาเธอเนี่ยไปเจอพ่อแม่ฉันนะเดี๋ยวเราจะวางแผนเก็บเงินด้วยกันเราจะวางแผนสร้างอนาคตด้วยกันเขาจะพูดถึงแบบรายละเอียดให้มันชัดเจนไปเลยนะคะผู้ชายแบบนี้คือผู้ชายที่รักคุณจริงๆค่ะดังนั้นแล้วสาวๆต้องสังเกตนะคะว่าผู้ชายที่แกล้งรักเนี่ยเป็นยังไงสังเกตจาก4ข้อที่คุณนุชพูดมาถ้าเจอ1ใน4 2-3ข้อหรืออะไรก็ตามนะคะแสดงว่าผู้ชายคนนี้ไม่ผ่านเดินออกจากความสัมพันธ์ได้เลยนะคะจบความสัมพันธ์ไม่ต้องไปเสียดายผู้ชายห่วยๆแบบนี้นะคะด้วยรักและปรารถนาดีจากคุณนุชค่ะ